เดี๋ยวให้แมคโครส่งมาในไลน์นะโคนะ
ของแม่ชะไม้พานุมาตรนะที่
ส่งมาไลน์เอานี้ถ่ายไปก่อนถ่ายไปเลย
วันนี้พี่น้องมีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะ ครับทีนี้ขอขอเรียนเชิญด้านในนี้เลยจ้ะ ครับเชิญด้านในเลยครับ ครับเป็นวาระสุดท้ายนะกับที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนะ ครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ใช้เกียรตินี้ประชาสัมพันธ์บอกกันให้ทราบกับพี่น้องวงศาคณาญาติ ที่จะมีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญกุศลกันนะครับ ครับตอนนี้ก็จะได้ประกอบพิธีรดน้ำศพวาระสุดท้ายตามประเพณี ที่เราได้กระทำกันมาไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดีเป็นหลานก็ดีเหลนก็ตามนะ ตอนนี้วาระสุดท้ายแล้วครับที่เราจะมาร่วมกัน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้เคยล่วงเกินต่อท่านก็ดีนะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดีวาระตรงนี้ถือว่าเป็นวาระสุดท้าย ครับเชิญด้านในเลยครับ ครับเชิญด้านในเลยครับ ยังไงยังไงพ่อก็ทำใจไว้เลยนะพ่อนะ ทำใจไว้ ครับพระท่านว่าทุกชีวิตสุดครั้งสุดท้ายเนี่ย
คนไหนที่ปักธูปแล้วก็ส่งน้ำให้เขานะคะ
จะต้องก็จะต้องตาย
ค่ะ เอาตักน้อยๆนะคะ
อาจจะต้องถูกไฟเผาจนเข้าฐานแต่ว่าชื่อเสียงกับคุณงามความดี ที่แม่ชะไม้พานุมาตรได้ทำเอาไว้อันนี้ก็จะยังอยู่ชูวงวานนะ
เอาแค่นี้นะ
บนพื้นฐานของความดีที่แม่ได้ทำมานะฮะ ครับยังไงก็ทำใจไว้นะพ่อนะ อันนี้ถือว่าคู่บารมีได้จากไปโดยกระทันหันก็ทำใจยังไม่ได้อะพูดกันง่ายๆเลยนะ
แจกแจกคนที่เขาปักธูปแล้วนะคะ
อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเดี๋ยวเชิญมาข้างในนี้เลยจ้ะ ครับวาระสุดท้ายแล้ว เออแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะลูกหลานได้ร่วมกันจัดงานตั้งศพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ซึ่งตามกำหนดการที่รู้ตอนนี้นี่หลายคืนเลยทีเดียวนะ หกคืนเจ็ดวันนะเจ็ดวันก็ซึ่งขึ้นตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบหกกันยายน ครับวันนั้นจะเป็นวันบำเพ็ญกุศล
คนไหนปักธูปก็ส่งให้คนนั้นนะคะ
ทำฌาปนกิจนะ อันนี้ก็เดี๋ยวขั้นตอนกำหนดการต่างๆนั้น ก็จะได้ประชาสัมพันธ์บอกกันให้ทราบเป็นระยะนะครับ
ต้องบอกนะบอกว่า
ครับช่วงนี้ขอขอเชิญด้านในเลยครับพี่น้อง
อโหสิกรรมให้กันนะบอกกับแม่สมัยอโหสิกรรมให้กัน
นะ วงศาคณาญาติ ครับท่านใดก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสมาร่วม
กรรมดีกรรมมโนกรรมกรรมใดที่ใครล่วงเกิน
ประกอบพิธีรดน้ำศพ
กรรมใดที่ใครล่วงเกินให้แม่สมัย
ครับตรงนี้ฝนลาวฟ้าสางพอดีพอดีเชียวนะฮะ
อโหสิกรรมให้กันและกันนะ ไม่ใช่เดี๋ยวรอให้ตานะตาปักธูปก่อนนะ สาวๆมาตรงนี้ก่อนค่ะ ส่งให้ตาค่ะ อ่า ค่ะ
ครับยังไงต้องขออภัยนิดนึงนะเนื่องจากว่าสถานที่ นะ แคบไปนิดหนึ่ง เออแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยทีเดียว ครับยังไงก็ตามก็ยังมีพี่น้องวงศาคณาญาติ ครับมีโอกาสเดินทางมาร่วมบำเพ็ญกุศลกัน ครับช่วงนี้นั้นกำลังประกอบพิธีรดน้ำศพอยู่นะครับ ครับวาระสุดท้ายของแม่ชไมผานุมาตร ครับซึ่งลูกหลานมีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลกันเยอะเลยทีเดียวช่วงนี้นะ ครับช่วงนี้จะเป็นพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก็ขอเรียนเชิญเลยครับ ครับลูกๆหลานๆได้พร้อมใจกันจัดงานตั้งศพบำเพ็ญกุศล เท่าที่ทราบทั้งหมด หกคืนเจ็ดวันนะ สวดอภิธรรมอยู่ที่บ้านทั้งหมดหกคืนด้วยกัน ส่วนวันที่เจ็ดนั้นก็จะเป็นวันประชุมเพลิง ครับเชิญด้านในได้เลยครับ ครับอาจจะเดินไกลนิดหนึ่งนะ ครับเชิญด้านในเลยครับ ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกๆหลานๆนะ กราบเท้าท่าน นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ครับชั่วอะไรก็ตามที่เคยได้ล่วงเกินท่านมาก็จงอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน
ตอนนี้กำลังอาบน้ำให้
ครับวาระนี้นั้นถือว่าเป็นวาระสุดท้ายของท่านแล้วนะฮะที่เราจะมาร่วม
รอแป๊บนะกำลังอาบน้ำให้แม่อยู่
แสดงออกซึ่งความกตัญญู
อาท่านะอาบน้ำให้แม่อยู่
นะ
จ้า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 
ครับที่ท่านได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นขวัญใจอยู่กับลูกกับหลานมาก็นานพอสมควรเลยทีเดียว
แม่ดีใจนะแม่ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านมา
ครับแจกธูปคนละหนึ่งดอกนะ
อาบน้ำให้แม่นะแม่
ธูปคนละหนึ่งดอก
แม่ดีใจนะแม่นะ
ครับหลังจากที่รดน้ำเสร็จแล้วก็เดินวนออกมาเลยนะครับ เดินวนออกมาเลยนะ
เอาดีๆลูกดีๆนะ พยายามเอาดอกไม้ครบทุกดอกนะลูก เนี่ยเนี่ยเพราะว่า
รอให้ยายนะ
ครับวัดดอนสันเพชรหมดคนวัดไปเสียอีกคนหนึ่งแล้วนะ สายวิกาประจำวัดดอนสันเพชร
แม่ดีใจนะแม่พี่น้องญาติประเอิญก็มารดน้ำศพให้แม่เลย
เปลี่ยนไหม
พวกแม่หนูก็มาพาไหม แม่ต้องดีใจนะแม่นะ แม่ไม่สบายแล้ว
ขอบคุณที่กันเลย ครับเชิญเชิญด้านบนนี้เลยครับที่จะมารดน้ำศพนะ
ได้อันนี้แจ๊ดแจ๊ดได้
ครับเดี๋ยวหลังจากที่ได้ประกอบพิธีรดน้ำศพเสร็จแล้วเราก็จะได้นำร่างไร้วิญญาณ ของคุณแม่ท่านนะได้ใส่หีบ และจะได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลสืบต่อไปนะครับ ครับที่มาใหม่เชิญด้านในเลยครับ ครับรับธูปคนละหนึ่งดอกนะฮะ
ดูนะป้าป๋าแม่ส่งมาไม่เอานะ แม่รับเป็นสบาย เป็นลูก คนจะวันนี้มอง